โค้ชอ๊อตยอมรับว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยฟอร์มยังไม่เสถียรแม้ชนะอียิปต์เร่งแก้ไขจุดบกพร่องก่อนเจอกับสวีเดน ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะอียิปต์ไป 3-1 เซต 25-15 23-25 25-15 25-11 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 นัดแรก ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ล่าสุดโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่า นัดแรกทีมสาวไทยยังเกร็งๆ และฟอร์มไม่เสถียรมากนัก โดยในเซตที่ 2 มีจุดบกพร่องหลายอย่างทำให้แพ้ไป แต่ก็กลับมาได้ในเซตที่ 3 และเซตที่ 4 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคน ขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนสำหรับความทุ่มเท การเตรียมตัวที่ทำให้ได้รับชัยชนะในวันนี้ เกมแรกถือว่าไม่ง่าย เราวางแผนที่จะเจอกับอียิปต์มา เซตแรกทำได้ยากมาก รู้สึกว่านักกีฬาหลายคนก็ยังเกรงๆ ยังทำหลายสิ่งหลายอย่างไม่สำเร็จ แต่ว่าในช่วงกลางเซตและท้ายเซตก็ทำได้ดีขึ้น ซึ่งก็ต้องขอชื่นชม แต่ว่าจุดบกพร่องที่ยังค้างคาใจอยู่มันก็เกิดขึ้นในเซตที่ 2 เซตที่ 2 นักกีฬามีความตั้งใจมากเกินไป เล่นไม่อิสระในเรื่องของการทำ side out ที่ไม่เด็ดขาด ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ แล้วก็การทำแรลลี่ เราก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่ควร การทำ break point ของเราโดยเฉพาะการเสิร์ฟ การสกัดกั้น การรุก การรับตบ เราทำได้ไม่ค่อยดีในเซตที่ 2 มันก็เลยสะดุดไป ประกอบกับนักกีฬาของเราบางคนก็มีอาการบาดเจ็บ อย่างบุ๋มบิ๋มก็เจ็บหัวไหล่ ต้องขอบคุณทีมแพทย์ทีมกายภาพที่รักษาอย่างเร่งด่วน สามารถกลับมาเล่นได้ในเซตที่ 3 และเซตที่ 4 ซึ่งมันก็เป็นเกมของเรา แต่มันก็ยังไม่เสถียร 100%เราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในวันพรุ่งนี้ เรามีเวลาพักครึ่งวันในช่วงบ่าย เพื่อเตรียมตัวในการพบกับสวีเดนต่อไป โค้ชอ๊อตกล่าว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับสวีเดน วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้เวลา 20.30 น.